สวยมาก โอ้ยอ่อนตะมุตะมิดอกกำลังอ่อนๆเลย ดอกนี้โอ้โหสวยมาก ดู น่ารักมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในป่าเห็ดอีกแล้วค่ะ จะพามาเก็บเห็ดผึ้ง ไม่รู้ว่าจะได้เห็ดหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปลุ้นกันนะคะว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปเลยจ้า เจอเห็ดมะนาวหนึ่งดอกค่ะ ดอกกำลังสวยเลยเก็บไปด้วย อร่อยมากนะคะเห็ดตัวนี้ เห็ดมะนาวอีกหนึ่งดอกค่ะ ป่านี้ป่าเห็ดมะนาวเลย เกิดตรง เกิดอยู่ตรงรังมดพอดีเลย นี่ค่ะรังมด สี่ห้าดอกค่ะ ดอกยังไม่โตเท่าไหร่ เจอเห็ดเหลืองกลุ่มเล็กๆหนึ่งกลุ่มค่ะ มันมีดอกเล็กๆด้วย แต่ยังไม่เก็บค่ะ เห็ดมะนาวที่เก็บมาตะกี้ หัวมันจะลื่นๆค่ะไอเห็ดตัวนี้ เดี๋ยวตอนไปทำกินต้องไปลอกหัวลื่นๆออก กำลังอร่อยเลยค่ะ ตุ่มๆแบบนี้ สองดอกเห็ดเหลือง เจอค่ะเห็ดเหลืองหนึ่งกลุ่ม อุ้ยสวยมาก ค่ะ เกิดติดกันยิกเลย ดอกเล็กเอาไว้ก่อนค่ะ ปิดไว้ปิดไว้ เดินมาไกลมากค่ะ กว่าจะเจอผึ้งหวานดอกแรก เห็ดมันยังไม่ออก สวยสุดของวันนี้แล้วค่ะ สวยมาก น้องยุงตัวนี้ก็ตามดีจังเลย ป่านี่เป็นป่าแบบเห็ดผึ้งหวานเลยนะคะ แต่มันยังไม่ออก เดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เจอเห็ดผึ้งดอกแรกแล้วค่ะ โอ้ยอ่อนตะมุตะมิ มีน้องทาก สองสามดอกมันปู มาแล้วค่ะน้องยุง ผึ้งหวานสองดอกค่ะ โอ้ยกำลังอ่อนๆเลย แล้วก็ตรง อุ้ยจริงๆหลายดอกอยู่นะคะ แต่ว่าดอกมันเล็กจัด เดี๋ยวรออีกหน่อยก่อนเนาะ เก็บแต่ดอกที่มันโอเคโอเค ค่ะ แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกสองดอก เห็นไหมคะนี่อีกสองดอก รออีกน้อยก่อนค่ะเล็กไป อีกหนึ่งดอก เกือบมองไม่เห็น ก็ ดอกกำลังอ่อนๆเลย เจอดอกใหญ่แล้วค่ะ แก่ไหมหนอ หุยได้อยู่ค่ะ ขาแน่นขาแน่น ตัดลึกไป ไม่มีหนอเลยค่ะ เหลือเพียงข้างในอีกหนึ่งดอกแล้ว ดอกกำลังตะมุตะมิเลย ค่ะ สวยมาก มีหนอน หนึ่งคำพอดี เห็ดเหลืองหนึ่งกลุ่มเล็กๆค่ะ หนึ่งกลุ่มเห็ดเหลือง ได้แล้ว หนึ่งดอกค่ะ ดอกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่อุ้ยแต่ขาแน่นตึกเลย โอ้ยได้อยู่ เดี๋ยวต้องไปตัดเอาค่ะ ได้เก็บแล้วเนาะ อุ้ยขาขาวค่ะ ดูขี้เหร่ขี้เหร่ที่ดอก แต่ขาขาวโจ้เลย ดูหักค่ะ ขาก่อน หัวก็ พอได้ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ คือดอกขนาดนี้บ่ค่อยมีหนอนค่ะ ถ้าปล่อยแบบว่าให้แบบโห ใหญ่ๆแบบโตๆเลยหนอนจะเยอะ อีกหนึ่งดอกค่ะผึ้งหวาน ดอกนี้โอ้โหสวยมาก ค่ะ อ้วนตุเลย ดู น่ารักมาก <laughs> อุ้ย บ่มีหนอนด้วยค่ะ เห็ดเพิ่งเริ่มจะออกนะคะ และปีนี้เห็ดน่าจะเยอะ อย่างสวยเลยค่ะ อันนี้มาป่าแบบว่าไม่ไกลบ้านเลยนะคะ ป่าสวยของเราที่เห็ดเยอะๆนั่นยังไม่ได้เข้าไปเลย เข้าไปเมื่อสามวันก่อนมันยังไม่ออก ปีนี้เห็ดน่าจะเยอะค่ะฝนดี เก็บไม่ทันแน่ๆ โอ้ยไม่มีหนอนเลย สวยสุดๆ ดอกกำลังกินเลยค่ะ เห็นข้างหน้าอีกหนึ่งดอกแล้ว ไปดูข้างหน้าค่ะ ได้ไหมหนอ ดูค่ะ ตุมุตะมิเชีย อยู่หลังต้นไม้พอดี อุ้ย น่าจะได้ ดูค่ะ อุ้ย อ้วนตุเลย เจออีกสองดอกค่ะ หนึ่งดอกน้อยจมอยู่ในน้ำเลยค่ะ น่าสงสารเชียวเก็บขึ้นมาสิ โอ้โห โอ้ยดอกสวยซะด้วย ดูค่ะ แล้วก็ดอกใหญ่ ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ดอกนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ดอกน้อยได้อยู่ โอ้ยแน่นตึกเลยค่ะ ค่ะ ดูค่ะ เห็ดเหลืองเกือบมองไม่เห็น หญ้า ดูไม่ดีข้ามเลยนะคะเนี่ย เดินผ่านเลย ครึ้มมาอีกแล้ว ตกทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ฝน ปีนี้แบบตกเยอะมาก สวีเดนน้ำท่วมบางที่ เห็ดเหลือง โอ้ยกิ่งสนก็ตัดลงมา ดูพอดีเลย เก็บยากหน่อย ก็ ลงตรงที่เห็ดเกิดพอดีเลย ต้นไม้หน่อต้นไม้ จับแรงมากก็ กลัวดอกหัก โอ้ย เก็บยากอีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ สวยค่ะ ขาแน่นตึก อุ้ยสองดอกด้วย สองดอกน้อยนั่น มาใกล้ๆเพิ่งจะเห็น เฉอะแฉะมากน้ำ ดอกนี้ที่จมอยู่ในน้ำค่ะ ดูขาแบบว่า แน่นตึกเลย ดอกนี้ดอกใหญ่หน่อย โอ้ยขาไม่มีหนอนเลย ฉ่ำน้ำมาก เจอข้างหน้าอีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ สองดอก โอ้ ดอกนี้ไม่เป็นตาละ ดอกนี้ได้อยู่ โอ้โห แน่นมาก ใช้สองมือค่ะ ยุงยุงยุง มื้อนี้มีแต่เห็ดแบบขาวๆทั้งนั้นเลยค่ะ ขาแทบไม่มีหนอนเลยวันนี้ มีเสี้ยนดิน ตัดออกไป <laughs> มันปูสามสี่ดอกค่ะ อีกหนึ่งดอกค่ะ อื้อหือดอกนี้ไม่ได้ค่ะ นิ่มค่ะ นอนเพียบ หนึ่งดอก อุ้ยสวยสุดๆ อื้อหือชมสวยไม่ได้เลยค่ะ ชมสวยปั๊บมีหนอนทันที ดูค่ะ ได้แต่หัวค่ะสรุป ดอกน้อยนี่ นี่ค่ะแบบว่ามันช่ำน้ำเกินไป มันเน่าไม่ได้นะคะ มันช่ำน้ำแบบสุดๆเลย เจอเห็ดมันปูกลุ่มย่อยๆค่ะ อุ้ยลายดอกอยู่ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างขอนไม้ แล้วตรงนู้นใช่เห็ดผึ้งขาลายไหมเนี่ย อุ้ยใช่จริงๆด้วย แฝดค่ะกำลังตะมุตะมิเลย เดี๋ยวเก็บเห็ดมันปูกันค่ะ สวยมาก ตัวอะไรเตะเนี่ย เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านค่ะ คลึ้มๆมาอีกแล้ว ดอกเบี้ยเอาไว้ก่อน แล้วก็ผึ้งขาลายสองดอก กระจุมกระจิมใช่ น่ารักมาก โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมช่อง แอล ซี in Sweden ตอนนี้เดินสุดป่าตรงนี้แล้วค่ะเดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ